สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ไหมช่องพอพาเพลินนะคะ วันนี้พี่ไหมจะมาทำ แซนด์วิชโบราณ ใส้ทะลักนะคะ แต่ว่าวันนี้ เราจะใช้ น้ำแซนด์วิชใบเตยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก็เดี๋ยววันนี้พี่ไหมจะใช้ขนมปังโฮลวีตของฟาร์มเฮาส์นะคะ เอาขนมปังมา2แผ่นนะคะ นี้เดี๋ยวเราก็จะใช้ เยิ้มๆใส่เยอะๆ นะคะ เสร็จแล้ว แผ่นที่2นะคะ โอเค ประกบกันอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยเหมือนกับตอนแรกที่พี่ไหมทำเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาหั่น ตัดนะคะ ตัดเป็นครึ่งหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีมีดหั่นขนมปังโดยเฉพาะก็ได้นะคะใช้มีดที่เรามีอยู่ที่บ้านก็ได้แต่ว่าขอให้มันคมๆ เสร็จแล้วเราก็ เห็นไหมคะจิ้ง เดี๋ยว เราจะทาข้างใน ถ้าชอบเยอะๆก็ สามารถที่จะทาได้นะคะก็เอาใส่เยอะๆเลยก็ได้แต่ว่าถ้าทาเยอะมากมันก็จะเยิ้มนะคะเยิ้มมากเราก็ใส่แค่พอดี เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาทาหน้า อันนี้ถ้าใครสนใจน้ำสลัด น้ำแซนด์วิชโบราณสูตรใบเตยก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้เราไม่เก็บในตู้เย็นก็ได้เราเก็บข้างนอกนะคะเก็บได้นาน2 เดือนเลย เห็นไหมคะเสร็จแล้วก็ความลง นี่ นะคะจับแยกนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูหยอง จะทำเป็นไส้ทะลัก เห็นไหมคะ นี่อันนี้พี่ไหมใส่ เน้นๆเลย เสร็จแล้วก็ดังเข้านะคะวันนี้นะคะพี่ไหมจะใช้เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่อง สำเร็จนะคะครั้งก่อนจะใช้เป็นถุงแต่ครั้งนี้ใช้เป็นกล่อง เดี๋ยวอันนี้ พี่ไหมจะใช้มีดช้อนขึ้นอย่างนี้มันจะได้สวยแน่เห็นไหมคะ ใส้ทะลักเลยว้าว เนี่ย โอเคแล้วก็จับใส่เลย นี่เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะถ้าเรา ใช้ตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะตัวนี้อันนี้เราจะใช้แม็กเย็บอีกที เห็นไหมคะ ยังไงพี่ไหมฝากด้วยนะคะอย่าลืมติดตามช่องพอพาเพลินของพี่ไหมเดี๋ยว พี่ไหมจะ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ